ครับผมป้อมขายที่ดินขอนำเสนอที่ดินอีกหนึ่งแปลงอยู่ชานเมืองสุพรรณบุรี ที่ดินแปลงนี้ใกล้ตัวเมืองสุพรรณบุรีเพียงสิบกิโลเมตร ติดถนนสองด้าน ด้านที่หนึ่งกว้างแปดเมตรติดถนนลาดยางส่วนด้านที่สองกว้างยี่สิบแปดเมตรติดถนนหินคลุกสาธารณประโยชน์ เชื่อมกับคลองสุพรรณสามและก็เข้าหมู่บ้าน ที่ดินตั้งอยู่ในเขตตำบลโคกโคเฒ่าอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ใจกลางระหว่างชุมชน อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยสวนดุสิตสุพรรณบุรีเพียงสองกิโลเมตร ลงจากถนนสี่เลนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสิบสามสายสุพรรณบุรีป่าโมก เพียงหนึ่งกิโลเมตร เข้าซอยวิ่งตามถนนลาดยางทางหลวงท้องถิ่นสายโคกโคเฒ่าสามหน่อคือถนนเส้นนี้ครับ วิ่งตรงลงไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรที่จะอยู่ฝั่งขวามือ จะเป็นแปลงริมจะอยู่ต้นทางอยู่ใจกลางระหว่างชุมชน น้ำประปาไฟฟ้าสายอินเทอร์เน็ต สะดวกพร้อมทุกอย่างครับ เหมาะมาสร้างบ้านอยู่อาศัยหรือจะมาเปิดกิจการค้าขายได้หมดครับ ที่แปลงนี้มาจากเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่ เพียงแปดสิบห้ากิโลเมตรมาง่ายเดินทางสะดวก เนื้อที่สองงานเต็มเราขายยกแปลงเพียง หกแสนหนึ่งหมื่น บาทฟรีค่าโอน ครับที่ดินแปลงนี้เลยครับ จะเป็นที่นาถมไม่สูง เพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเท่าถนน เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอน ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาชมที่ดินตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยครับ